สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมากินปิ้งปลาไหลจ้าปิ้งปลาไหล ปิ้งปลาไหลเกาหลีมาดูไปด้วยกันค่ะว่าจะเป็นยังไง มาเบิ่งไปพร้อมกันเลยค่ะ มาดูความสดของปลาจ้า หางยังดิ้นเดียวๆอยู่เลยจ้าสดมาก พนักงานเขาจะทำให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนเขาจะเอาปลาไหลมาวางแบะๆลงแบบนี้จ้าแล้วก็เที่ยวมาปิ้นให้เราเมื่อช่วงแรกนะคะปลามันก็จะเริ่มหดจ้า แล้วพนักงานก็จะมาปิ้นอีกด้านหนึ่งขึ้นมาจ้า มันก็จะบานแผ่แว่ออก เรามาฟังเบิ่งสรรพคุณปลาไหลเกาหลีกันค่ะ ปลาไหลเกาหลีมีขึ้นชื่อในเรื่องสุขภาพหลักๆเลยคือที่จำได้นะคะ
นะคะ
คือเพิ่มสมรรถภาพทางเพศจ้า อันนี้พ่อบ้านคอยเพิ่นบอกนะจ้าที่ดิฉันรู้เรื่องสรรพคุณแล้ววันนี้ดิฉันขอสั่งให้สามีไปเลยสี่ตัวเน้นๆจ้า
หลังจาก
มึงมีแผนอีหยังบ่จากที่ดิฉันได้ยินสรรพคุณของปลาไหลแล้ว
หลัง
ดิฉันก็มีความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจค่ะ
สรรพคุณ
สิดีจริงบ่ดีจริงมือนี้ละหูมือนี้ละนี้ขอไปกินปลาไหลย่างก่อนนะคะ
คลิป
อันยัง